เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ในปีแรกนะคะที่ lebron james เข้ามาร่วมทีมกับ LA Lakers ค่ะ ก็จบลงด้วยความผิดหวังนะคะ เขาไม่สามารถพาทีมเข้าเพลย์ออฟฤดูกาลที่ 6 ติดต่อกันค่ะ จบลงด้วยคำวิพากษ์วิจารณ์ของสื่อแล้วก็แฟนๆ อย่างมากมายเลยนะคะ มากไปกว่านั้นค่ะ เขายังเจอความผิดหวังค่ะ ทั้งการบาดเจ็บของตัว lebron james เอง แล้วคนอื่นในทีมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอนโซบอลหรือว่าแบรนดอนอินแกรมนะคะ และข่าวลือมากมายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของทีมค่ะ จนในที่สุดค่ะ ประธานทีมอย่าง Magic Johnson ค่ะ ก็ประกาศลาออกนะคะ โดยที่ไม่มีการบอกใครล่วงหน้าค่ะ และตามมาด้วยการปรับเปลี่ยนโค้ชค่ะ นั่นก็คือการเอาโค้ชลุควอตันออกนะคะ และเปลี่ยนเป็นโค้ชแฟรงค์โวเกิลค่ะ และก็ตามมาด้วยการเทรดบันลือโลกนี่เลยค่ะ การเทรดเอาตัว anthony davis มาร่วมทีม และในที่สุดพวกเขาก็ประสบความสำเร็จค่ะ สามารถคว้าแชมป์ครั้งที่ 17 ให้กับประวัติศาสตร์ของทีม สร้างความสุขให้กับแฟนๆบาสของทีมเนี่ยทั่วโลกเลยนะคะ และก็สร้างความภูมิใจให้กับครอบครัวของ kobe bryant ค่ะ และแน่นอนค่ะ พวกเขาไม่ทำให้ kobe bryant ค่ะ ที่เฝ้ามองดูพวกเขาจากเบื้องบนเนี่ยผิดหวังค่ะ งานในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะของ jenie buss นะคะ เจ้าของทีมผู้หญิงคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์ NBA มาได้เนี่ยค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนค่ะ และก็ rob pelinka ค่ะ รองประธานแล้วก็ GM ค่ะ การป้องกันแชมป์สมัยที่ 2 เนี่ยค่ะ งานหินแน่นอนค่ะ และวันนี้ค่ะ พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่กับพวกเราแล้วค่ะ ขอแปลงร่างแวบหนึ่งนะคะ ยินดีต้อนรับ jenie ตูนกับเอ pelinka ค่ะ Hi guys, nice to meet you.
เรามาด้วยกัน
Oh, sorry, I forgot.
เมืองไทยอากาศดีนะครับ jenie ตูน
โอ้ใช่ค่ะ jenie แบรนด์มานี่นะคะ jenie คิดว่า jenie อยู่ LA ค่ะ
มันไม่ใช่ LA ครับ มันอยู่นครสวรรค์
นครสวรรค์
ใช่ครับ งานหลักๆของ LA Lakers ในช่วงปิดฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยครับ หลักๆ แล้วคือเรื่องสัญญาทั้งสิ้นเลยครับ คือเตรียมเซ็นสัญญากับ anthony davis ครับ ตามด้วยการพิจารณาผู้เล่นที่มี player option ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น rajon rondo จเวลแม็กกีเคนเทเวียสคาเวลโป๊ปแล้วก็เอเวอรี่แบรดลีย์ครับ
อือฮึ
และมากไปกว่านั้นเนี่ยครับพวกเขาต้องพิจารณาสัญญาผู้เล่นที่กำลังจะเป็น
อืม
free agent ของทีมครับไม่ว่าจะเป็นมาคีสมอริส dwight howard จาเรตดัตลีย์ดีออนเวเทอร์รวมไปถึง
ค่ะ
JR Smith ด้วยครับพูดง่ายๆคือมีงานค่อนข้างเยอะเลยนะครับ jenie ทูน
โอ้ใช่ค่ะ jenie tired เหนื่อยมากเลยค่ะ หลังจาก jenie เอาถ้วยเนี่ยกลับมา LA ได้แล้วค่ะ งาน jenie เยอะไปหมดเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่สัญญาของ anthony davis ก่อนนะครับ เขากำลังจะมี player option ครับ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ย
อืม
28.8 ล้านเหรียญแต่มี player option คำว่า player option เนี่ยครับ เคยอธิบายมาหลายครั้งแล้ว พอพูดถึงก็จะอธิบายอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
คำว่า player option เนี่ยครับคือทางเลือกของนักกีฬาครับ ถ้าสมมุติว่านักกีฬาคนดังกล่าวเนี่ยมีผลงานที่ดีแบบสุดยอดมากๆ
อือฮะ
เป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับ แฟนๆหรือว่าบรรดาสื่อนะครับชื่นชมแน่นอนครับเขารู้ดีว่ามูลค่าของเขามันเยอะเขาต้องเลือกเป็น
อืม
free agent ครับนี่คือ player option แต่ถ้าเกิดตรงข้ามนะครับผลงานนักกีฬาไม่ค่อยดีมีการบาดเจ็บรบกวนยกตัวอย่างอย่างกอร์ดอน howard เนี่ยผู้เล่นคนนี้นี่ก็ถือว่าเก่งสัญญามหาศาลเลยแต่ว่าผลงานเขาไม่ค่อยดีเขาบาดเจ็บเยอะเหล่านี้เนี่ยเขาก็ต้องเลือกรับ
ค่ะ
player option ก็คือสัญญาที่เหลือครับแต่ในกรณีของ Anthony Davis เนี่ยยังไงยังไงก็ต้องเลือกเป็น free agent
อืม
เพื่อที่จะได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมที่มันมีมูลค่ามากกว่าที่เขามีอยู่ 28.8 ล้านเหรียญนั่นเองครับทีนี้พอพูดถึง Anthony Davis ครับขอย้อนกลับไปเล่าตอนที่ Lakers เนี่ยได้
อืม
Anthony Davis เข้ามาว่าเขาต้องเสียอะไรไปบ้างเริ่มแรกเนี่ยครับนั่นก็คือลอนโซบอลแบรนดอนอินแกรมและก็จอชฮาร์ตครับ
อืม ค่ะ
ตามมาด้วยสิทธิ์ draft รอบแรกปี 2019 สิทธิ์ draft รอบแรกปี 2021 สิทธิ์การสลับการ
อืม
draft ปี 2023 แล้วก็สิทธิ์ draft รอบแรกปี 2024 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็บอกโอ้โหมันเยอะไปหมดเลยแต่เพื่อนๆลองมองดูดีๆครับการที่เอา
ค่ะ
Anthony Davis เข้ามาปุ๊บเนี่ยทำให้พวกเขาได้แชมป์ครั้งที่ 17 ของทีม
กุญแจสู่แชมป์เลยค่ะมิเน่
ใช่ครับนี่คือความคุ้มค่าและมากไปกว่านั้นเนี่ย Anthony Davis เนี่ยอายุเพิ่ง 27 28 นั่นหมายความว่าพวกเขาเนี่ยมีเวลาใช้งาน
อ่าฮะ
Anthony Davis อีกเพียบเลยครับและแน่นอน Anthony Davis ไม่ไปไหนครับไม่ต้องลุ้นเลยครับ ต่อให้เขาเลือก Player Option เป็น Free Agent ก็ตามเนี่ยยังไงไงก็เตรียมตัวเซ็นสัญญาอีกครั้งหนึ่งกับ
ค่ะ
LA Lakers ครับทีนี้เรากลับมาพูดถึงสัญญาของ Anthony Davis ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับเขามีทางเลือก
ค่ะ
2 ทางครับก่อนหน้านี้เนี่ยส่วนตัวแอดมินเข้าใจผิดคิดว่าเขาจบประสบการณ์ปีที่ 9 แต่จริงๆเขาเพิ่งจบฤดูกาลปีที่ 8 นะครับกำลังเข้าสู่ฤดูกาลปีที่
อือฮึ
9 นั่นหมายความว่าทางเลือกในการเซ็นสัญญาของเขาเนี่ยมันมี 2 ทางครับทางเลือกแรกของเขาคือการเซ็นสัญญา
ค่ะ
3 ปี
อือฮึ
ปีสุดท้ายมี Player Option หรือที่ทางบ้านเขาเนี่ยจะเรียกว่า2+1 พอจบฤดูกาลปี 2022 เนี่ยเขาก็จะมี Player Option เลือกเป็น Free Agent อีกครั้งหนึ่งและตอนนั้นเนี่ยเขาจะมีประสบการณ์ 10 ปี
ค่ะ
พอฤดูกาลนี้ที่มีประสบการณ์ 10 ปีปุ๊บเนี่ยทาง NBA เนี่ยสามารถให้นักกีฬาเนี่ยเซ็นสัญญากับทีมเดิมได้เนี่ยนะครับ max contract ของพวกเขาคือ 35% นั่นหมายความว่าถ้าเกิดปี 2022 เนี่ย Anthony Davis เซ็นสัญญาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเป็น 5 ปี 35% max contract กับ LA Lakers เนี่ย
อืม
เขาจะรับสัญญาประมาณ 250 ล้านเหรียญอัพครับ
มหาศาลเลยค่ะ
ขอยาดมขอยาดม
ไม่ดมค่ะ
โอ้โหเรียกว่าเงินนี่กองตายเลย
แต่ jenie ยอมจ่ายค่ะ
เขาต้องจ่ายแน่นอนครับกับทางเลือกที่2นะครับทางเลือกที่ 2 ของ Anthony Davis ช่วงปิดฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับเขาก็คือเขาเซ็นสัญญา 5 ปี max contract 30% ครับมูลค่าประมาณ
ค่ะ
189.9 ล้านเหรียญนี่คือสัญญา max contract 30% นะครับสำหรับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ใน
ค่ะ
NBA 7-9 ปีครับ
อืม
เป็นสัญญาเดียวกับเคลย์ทอมสันที่เพิ่งเซ็นสัญญากับ Golden State Warrior ไปครับในกรณีนี้นะนั่นหมายความว่านักกีฬาเนี่ยการันตีเลยว่าณเวลานี้เขามี 180 ล้านเหรียญแน่นอนแต่ในกรณีของ
อืม
Anthony Davis เนี่ยผู้เล่นที่มีผลงานระดับเทพขนาดนี้เนี่ยเงิน 180 ล้านเหรียญเนี่ยเขาควรจะได้มากกว่านั้นนี่คือสิ่งที่เขาคิดส่วนตัวแอดมินเนี่ยจึงคิดว่าเขาน่าจะเลือกทางเลือกแรกครับนั่นคือการเซ็นสัญญา
ค่ะ อืม
3 ปีปีสุดท้ายมี Play Option เรามาติดตามชมกันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะเลือกอย่างที่แอดมินคิดหรือเปล่ารอชมกันครับ
เรามาต่อกันที่เรื่องสัญญาของ lebron James ค่ะ ที่นี่เนี่ยให้ความสำคัญไปไม่น้อยกว่าสัญญาของ Anthony Davis เลยนะคะ lebron james เนี่ยค่ะยังเหลือสัญญากับ LA Lakers เนี่ยอยู่อีก 2 ฤดูกาลนะคะ นั่นก็คือฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ แล้วก็ฤดูกาลถัดไปเป็น player option ค่ะ ทางทีมเนี่ยสามารถจะยืดสัญญาให้กับ lebron James อีก 2 ปีนะคะ จนถึงอายุ 38 แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงค่ะ หากทีมเนี่ยจะให้สัญญาได้นะคะ ก็จะเป็นสัญญาระดับ max contract ที่ 2 ปี 90 ล้านเหรียญค่ะ ปีละ 45 ล้านเหรียญค่ะ ขอยาดมหน่อยค่ะ ปัดอลอฟค่ะ ขอยาดม jenie หน่อยค่ะ jenie จะเป็นลม เจอสัญญาของ lebron James สัญญาของ anthony davis เนี่ยมหาศาลจริงนะคะหรือถ้ายังไม่มีการเจรจานะคะ
ใช่ครับ
จบฤดูกาลที่จะถึงเนี้ยค่ะ แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงก็ได้ค่ะสำหรับ lebron James ค่ะ เขาอายุ 35 ย่างเข้า 36 แล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆดูสิคะ ฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยยังอยู่ในระดับลุ้น MVP ได้ขนาดนี้เลยค่ะ
ครับ
คงไม่มีซูเปอร์สตาร์คนไหนเนี่ยค่ะ มีความแข็งแกร่งและทนได้ขนาดนี้แล้วค่ะ หากจะมีใครนะคะที่เหมาะสมกับ Max Contract ในช่วงอายุ 36-37 ปี ก็ต้องเป็น lebron james เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
และที่สำคัญหากทุกคนจำได้นะคะ jenie buss เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นคนยื่นสัญญามหาศาลให้กับ kobe bryant ค่ะ ทั้งๆที่ kobe bryant เนี่ยค่ะ มีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายนะคะ และก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าถ้ากลับมาเนี่ยแล้วจะมีผลงานการเล่นได้ขนาดไหนนะคะ jenie เนี่ยไม่สนใจเลยค่ะว่าสื่อหรือว่าแฟนๆจะว่าอย่างไรค่ะ และเขายังบอกอีกค่ะว่าเนี่ยแหละค่ะ คือการดูแลสุดยอดผู้เล่นของ LA Lakers เสมอมานะคะ ให้ความสำคัญและดูแลกันเป็นอย่างดี ดังนั้นไม่ว่าจะอย่างไรตูนเชื่อว่า jenie เนี่ยไม่ปล่อยให้lebron James ไปไหนแน่นอนนะคะ
ครับ
นอกจากตัวเขาเองเนี่ยไม่อยากอยู่ แต่ก็โอกาสน้อยมากเลยนะคะเอมิเน่สู้ตายพาทีมคว้าแชมป์ได้ขนาดนี้ค่ะ
เห็นด้วยกับ jenie ตูนครับ ทีนี้เรามามองสัญญาคนอื่นบ้างครับ นอกจาก lebron James แล้วก็ anthony davis นะครับ ทุกคนเนี่ยทราบกันดีนะครับว่าในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยความแข็งแกร่งอีกอย่างหนึ่งของ LA Lakers เนี่ยไม่ได้มีแค่ 2 คนนี้เท่านั้นครับ
อือฮึ
นั่นคือบรรดาตัวสำรองทุกคนครับผู้เล่นบทบาทเสริมทุกคนในทีมเนี่ย LA Lakers ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าผู้เล่นต่างๆของพวกเขาเนี่ยสามารถลงมาทดแทนกันได้อย่างดี นี่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้แฟรงค์โวเกิลหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของพวกเขาเนี่ย
ค่ะ
สามารถคิดค้นแผนใหม่ๆครับเจอ Rockets นี่ก็แผนหนึ่งเจอกับ Denver Nuggets นี่ก็อีกแผนหนึ่งเจอกับ
ใช่ค่ะ
Miami Heat ก็ยังมีรูปแบบต่างๆเอาอเล็กซ์คารูโซมาเอา dwight howard
อะฮะ
เรียกว่าหมุนเวียนเปลี่ยนกันใช้งานได้หมดเลยแต่ทีนี้พอกำลังจะพูดถึงสัญญาของพวกบรรดา player option ทั้งหลายที่มีในทีมเนี่ยนะครับขอไปยกตัวอย่างก่อนครับการเซ็นสัญญาของ NBA เนี่ยนะเพื่อนๆต้องเข้าใจแบบนี้ครับว่าเขาจะมีค่าก็คือ salary cap ไม่ให้เกินนะครับแต่ในกฎข้อยกเว้นของ
อือฮึ
NBA เนี่ยจะมีคำหนึ่งครับคำว่า bird rights เพื่อนๆหลายๆคนที่ดูติดตาม NBA มาโดยตลอดอาจจะมีข้อสงสัยครับว่าไอ้
ค่ะ
bird rights เนี่ยมันคืออะไร จริงๆแล้วเนี่ยต้องย้อนกลับไปครับสมัยก่อนคำว่าข้อยกเว้น bird rights เนี่ยมันมาจากตอนที่ NBA เนี่ยเขาอนุญาตให้ Boston Celtics เนี่ยเซ็นสัญญาเก็บผู้เล่นคนเก่าๆเอาไว้ได้เนี่ยด้วยกฎอันนี้เนี่ยแหละครับและคนแรกที่พวกเขาใช้เนี่ยก็คือ Larry Bird มันจึงกลายเป็นคำเรียกว่า bird rights bird rights นะครับมีทั้งหมด 3 แบบ แบบแรกคืออยู่กับทีมเนี่ยครบ 1 ฤดูกาลปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
จะเรียกว่า non bird พออยู่กับทีมครบ 2 ฤดูกาลครับจะเรียกว่า early bird rights พออยู่กับทีมครบ 3 ฤดูกาลจะเรียกว่า full bird rights ครับทั้ง 3 อย่างเนี่ยมันมีข้อแตกต่างนิดนึงครับจบฤดูกาลหนึ่งที่เป็น non bird rights เนี่ยทีมสามารถเซ็นสัญญาให้กับผู้เล่นกลุ่มนี้ได้เนี่ย 120% จากสัญญามูลค่าปีล่าสุดที่เขาหมดไป พออยู่กับทีมครบ2เนี่ยจะมาเป็นข้อที่ 2 ก็คือ Early Bird Rights อันนี้นี่คือทีมสามารถเซ็นสัญญาให้กับผู้เล่นตามมูลค่าสัญญาสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
175%และสุดท้ายก็คืออันที่ 3 คือ Full Bird Rights อยู่กับทีมครบ
อืม
3 ฤดูกาล อันนี้คือสามารถไปได้จนถึงระดับ max contract เลยครับ ทีนี้เรากลับมาพูดถึงผู้เล่นของ Lakers ที่ว่าเนี่ยครับบรรดาผู้เล่นที่มี Play Option ทั้งหลายเนี่ยนะครับนั่นก็คืออย่างจเวลแม็กกี
อืม
rajon rondo KCP แล้วก็ Avery Bradley ครับ ในส่วนนี้เนี่ยนะขอพูดถึง KCP ก่อน Kentavious Caldwell-Pope เนี่ยครับผู้เล่นที่เคยบอกว่าเป็นผู้เล่นที่แฟนๆเนี่ยหวานอมขบกลืน
อืม
บางเกมนี่อย่างเทพเลยยิง 3 คะแนนก็ดีลุยเข้าไปทำแต้มก็ได้ เรียกว่าเสริมบทบาทให้กับ Anthony Davis กับ lebron James ได้เป็นอย่างดี แต่พอเกมไหนที่ไม่ดีนี่ไม่มาจริง ๆ ครับ
ก็เป็น KFC เลยนะคะวินเน่อร่อยเลย
ใช่ครับโอ้โห ใช่เลยครับ แอดมินตูนนี่อร่อยหลายเกมเลยนะครับ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยเขามี
ค่ะ
Player Option ครับ 8.5 ล้านเหรียญ แต่ในช่วง Play Off ช่วงนัดชิงที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนเห็นกันดีว่าเขามีผลงานที่ดีมากๆ แฟนๆเนี่ยโอ้โหคิดถึงไม่อยากจะให้เขาจากไปเลย
อืมจริง
แน่นอนเขาต้องเลือกเป็น Free Agent แน่นอน และอย่างที่บอกเนี่ยครับเมื่อผู้เล่นอยู่กับทีมครบ 3 ฤดูกาลเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์
อืม
Full Bird Rights แบบเต็มๆเลย นั่นหมายความว่าทีม LA Lakers เนี่ยสามารถเซ็นให้กับ KCP ได้ระดับ Max Contract 30%เลย แต่แน่นอนว่ายังไงทีมก็คงไม่ให้เขาขนาดนั้น
ค่ะ
แต่ยังไงยังไงเนี่ยก็ต้องได้มากกว่าสัญญาเดิม 8.5 ล้านเหรียญแน่นอน ประกอบกับล่าสุดเนี่ย lebron James เนี่ยออกมาเจิมอวยพรให้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเกิดทุกคนติดตามข่าวมาโดยตลอดเนี่ยจะเห็นเลยว่า lebron James เนี่ยเขาทวิตลงสื่อออนไลน์ของเขาว่า โอ้โห KCP เนี่ยสุดยอดมากๆเลยเนี่ยเขา
อืม
ทวิตแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆลองนึกย้อนกลับไปตอนสมัยที่เขาอยู่กับคลิฟแลนด์คาวเลียนะครับเขาก็ทำลักษณะนี้ครับ และเป็นยังไงครับทริสเตนทอมสัน J.R.
ใช่
Smith เนี่ยโอ้โหได้สัญญาระดับ
ค่ะ
10 ล้านเหรียญ up ดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็คาดว่า KCP เนี่ยก็น่าจะได้รับสัญญาระดับนั้นเช่นเดียวกัน อยู่ที่ประมาณ 14-16 ล้านเหรียญครับ รอติดตามชมครับ ประมาณนี้แน่นอนครับ ทีนี้เราไปต่อกันที่โจเวลแม็กกีกับ rajon rondo นิดหนึ่งนะครับ ทั้ง 2 คนเนี่ยจบฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลที่ 2 ของเขากับทีม LA Lakers ดังนั้นเนี่ยหลักๆ แล้วเขามีสิทธิ์ Early Bird ครับ Early Bird อย่างที่บอก
อืม
175%ของสัญญาที่มีอยู่ แต่มันติดตรงนี้นิดนึงครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใช้ Early Bird เนี่ยทีมจะต้องเซ็นสัญญาให้เขา 2 ปี
อืม
นั่นหมายความว่าในปี 2021 เนี่ยมันจะไปกระทบกับเพดานเงินในปีนั้น ซึ่ง Free Agent เนี่ยเพียบไปหมด ทีม LA Lakers เนี่ยอยากจะอาจจะมีมองหาล่าผู้เล่น Free Agent เข้ามาในปีนั้น ดังนั้นเขาก็ต้องขยับลงมาครับ ขยับลงมาในที่นี้หมายความว่าไปใช้สิทธิ์ non bird rights
ค่ะ
120%ของสัญญาที่มีอยู่ นั่นจึงเป็นกระแสว่าทีมของพวกเขาเนี่ยอาจจะเก็บ rajon rondo ไว้ไม่อยู่ครับ
อืม
rajon rondo ในปีที่ผ่านมาเนี่ยสัญญาของเขาอยู่ที่ประมาณ2ล้าน5 2ล้าน6ถ้าเกิดเพิ่มเป็น 120%เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านนิดๆ นั่นหมายความว่าเขาได้เพิ่มจากเดิมเนี่ยประมาณ 300,000 กว่าเหรียญแค่นี้เอง ถ้าเกิดสมมุติว่ามีทีมที่ยื่นเข้ามามากกว่านี้เนี่ยยังไง rajon rondo ก็ต้องไป
ใช่ค่ะ
ยังไงจาเวลแม็กกีก็ต้องไปครับ เพราะว่าเขามาถึงจุดที่แบบเขาได้แชมป์แล้ว หาเงินดีกว่า ถ้าเกิดมีทีมที่ให้เงินมากกว่ายังไงก็ไปครับ เช่นเดียวกับเอเวอรี่แบรดลีย์ครับ อยู่ในทีมมา 1 ฤดูกาลถ้ามีการต่อสัญญายืดออกไปเนี่ยก็ 120%จากสัญญาเดิม ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันครับว่าในเรื่องของ player option ทั้ง 4-5 คนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงทีมจะให้แบบไหน และเขาจะอยู่กับทีมหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่น่าสนใจจริงๆครับ
เราไปต่อกันที่ผู้เล่นเก่าที่เป็น free agent กันซะหน่อยค่ะ หลักๆนะคะ ก็มีมาร์คิฟมอริสค่ะ จาเลตดัตลีย์ dwight howard แล้วก็ดิออนไวเดอร์ทั้ง 4 คนนี้ค่ะ มาในสัญญาปีเดียวนะคะ อย่างที่มินเอบอกค่ะ ทางทีม LA Lakers เนี่ยสามารถต่อสัญญาให้มากที่สุดก็คือ 120%ของสัญญาล่าสุดที่เพิ่งหมดไปนะคะ ก็ตกปีละ 3 ล้านเหรียญค่ะ หากไม่ต้องการให้กระทบ mid level exception นะคะ เผื่อว่าจะไปเอาผู้เล่นคนอื่นเนี่ยมาร่วมทีมอีก และอีกคนหนึ่งค่ะที่ลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือ JR Smith สำหรับ JR Smith ค่ะที่เข้ามาในทีมในช่วงที่เข้าสู่bubble นะคะ เขาเข้ามาในฐานะนักกีฬาทดแทน Avery Bradley ค่ะ Lakers เนี่ยสามารถเซ็นสัญญากับ JR ได้แค่ค่าแรงขั้นต่ำค่ะ ประมาณ 2.7 ล้านเหรียญเท่านั้นค่ะ หากทางทีมเนี่ยยังต้องการเก็บเขาไว้ใช้งานนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงข้อยกเว้นในการเซ็นสัญญาในส่วนของ mid level exception ค่ะ หากเขาต้องการเอาผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมทีม โดยเฉพาะในตอนนี้นะคะ พวกเขาต้องการ point guard ค่ะ หากเก็บตัว rajon rondo ไว้ไม่ได้เนี่ย และไม่มีการเทรดคริสพอลมาเนี่ยค่ะ รวมไปถึงบรรดาสำรองค่ะ หากเขาเก็บผู้เล่นเก่าๆได้ไม่ครบ ทีนี้เราไปดูในส่วนของ point guard ในตลาดตอนนี้นะคะ ว่ามีใครที่น่าสนใจบ้างค่ะ ก็อย่างเช่นเจฟทีค่ะดีเจออกัสทีนแมทธิวเดลาเวโดวาค่ะ เพื่อนร่วมทีมเก่าสมัยอยู่คลีฟแลนด์คาวาเรียเรจจี้แจ็กสันหาก clippers ไม่เซ็นต่อนะคะ หรือจะเป็นอย่างไมเคิลคาร์เตอร์วิลเลียมอะไรประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของตำแหน่ง shooting guard ค่ะ หากจะเอามาเสริมทีมก็เช่นเคนต์เบสมอร์ค่ะ จอร์แดนคลาร์กสันที่มีข่าวอยู่ในขณะนี้นะคะอเล็กซ์เบิร์กค่ะ หรือจะเป็นแลงสตันเกลเวย์ในส่วนของบรรดาปีกก็เช่นมอริสฮาร์กเลสทอร์รี่เครกหากเดนเวอร์ไม่ต่อสัญญากับเขานะคะเจคลาวเดอร์หากฮีทไม่ต่อสัญญานี่ก็น่าสนใจนะคะคนนี้ หรือแม้แต่คาเมโล anthony อะไรประมาณนี้อ่ะและทีนี้เรามาดูในส่วนของเซนเตอร์บ้างค่ะ ก็เช่นเดริกเฟเวอร์นะคะเนอร์เลนโนเอลแอรอนเบนค่ะหรือแม้แต่คริสเตียนวูดค่ะ เหล่านี้คือผู้เล่นที่เขาสามารถมองหามาเสริมทีมได้ค่ะ ในส่วนของ mid level exception
น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ ทีนี้เราไปพูดถึงคายล์คูสมากันสักนิดนึงครับ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าลืมไปแล้ว แต่จริงๆ ยังไม่ได้ลืมนะครับ เอาไว้ทิ้งช่วงท้ายครับ ในส่วนของคายล์คูสมาเนี่ย คนนี้คือผู้ที่อยู่รอดจากการเทรด anthony davis เข้ามาร่วมทีมนะครับ โอ้โห ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะออกที่ใครบ้างเนี่ย สุดท้ายก็แบรนดอน อิงแกรม ลอนโซบอล แล้วก็จอชฮาร์ตหลายๆ
ใช่ค่ะ
คนนี่นะครับคาดว่าคายล์คูสมาเนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์คนที่
อ่าฮะ
3 เสริมงานให้กับ anthony davis แล้วก็ lebron james ได้ เขาทำได้ในระดับหนึ่งครับ แต่ยังไม่เป็นระดับที่แบบแฟนๆ ประทับใจบรรดาสื่อเนี่ยชื่นชมยังไม่ถึงขั้นนั้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยในช่วงปิดฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยทางทีม LA Lakers เนี่ยมีทั้งหมด 3 ทางเลือกกับคายคูสมาครับ ทางเลือกแรกนี่นะครับเขาต้องพิจารณานิดหนึ่งครับว่าในปี 2021 เนี่ยหลังจากจบฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยพวกเขากำลังเพ่งเล็งตลาด
อืม
free agent ในปีนั้นเนี่ยอย่างไร ถ้าสมมุติว่าเขาก็แบบโอ้โหเขาต้องการตามล่าผู้เล่น free agent เข้ามาร่วมทีมเนี่ย การต่อสัญญากับคายคูสมาเนี่ยจะทำให้เพดานเงินในปีนั้นเนี่ยมันหายลงไปอีกเยอะเหมือนกันครับ ทีนี้ไปต่อกันที่ทางเลือกที่ 2 ครับ ทางทีม LA Lakers เนี่ยเขาต้องพิจารณาแล้วว่าคายคูสมาเนี่ยยังอยู่ในแผนการทำทีมของพวกเขาหรือเปล่า พวกเขาจะใช้งานคายคูสมาต่อไปยาวๆหรือเปล่า
อืม
นี่คือสิ่งที่พวกเขาควรจะต้องคิดในช่วงปิดฤดูกาลครับ และสุดท้ายครับ ถ้าสมมุติว่าจะมีการทำการเทรดจริงๆเนี่ยมูลค่าการเทรดของคายคูสมาตอนนี้เนี่ยในตลาดเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
สมมุติว่าเทรดไปแล้วเนี่ยได้อะไรกลับมาเขาต้องดูก่อนครับ หรือว่าพ่วงคายคูสมาไปกับใครแล้วได้ใครเข้ามาแทนเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทางทีม LA Lakers เนี่ยเขาต้องคิด ถ้าสมมุติว่ายังไม่มีการเจรจานี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับหมายความว่าทางทีม LA Lakers เนี่ยรอดูผลงานของคายคูสมาไปก่อนก็ได้
ค่ะ
ยังไม่ต้องต่อก็ได้นะครับ เล่นเล่นไปก่อน ถ้าสมมุติว่าเขาเล่นดี แล้วอยากจะเก็บเอาไว้เนี่ยก็ได้ เพราะว่าจบฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเขาก็เป็น restricted free agent นั่นหมายความว่าไม่ว่าทีมไหนก็ตามเนี่ยจะยื่นเสนอสัญญาเท่าไหร่มาก็ตามเนี่ยทาง
อือฮะ
LA Lakers เนี่ยสามารถสู้สัญญาได้ แล้วก็ยังเก็บคายคูสมาเอาไว้ได้ หรือถ้าสมมุติว่าเขาเล่นดี เฮ้ยมูลค่าในการเทรดมันดีขึ้น
อืม
เอาละทีนี้เรามองหาการเทรดในตลาด เผื่อจะมีอะไรดีๆกลับเข้ามา นี่คือสิ่งที่ทางพวกเขาเนี่ยควรจะต้องคิดในช่วงปิดฤดูกาลนี้ครับ
แล้วสรุปเนี่ยถ้าเป็นคายคูสมาเนี่ยควรจะเล่นดีหรือควรจะอย่างไรดีคะพี่เน่
คือนักกีฬาเนี่ยมีหน้าที่เล่นให้ดีที่สุดครับ ให้ jenie ตูนให้ jenie buss เนี่ยเขามีความสุขมากที่สุด แล้วก็จะอยู่อย่างดีมีความสุขแน่นอนครับ
ค่ะ จริงค่ะพี่เน่
ครับผม
ฟังดูแล้วเนี่ยค่ะงานหลักๆของ LA Lakers เนี่ยคือการเก็บขุมกำลังเก่าให้ได้มากที่สุด และก็หาขุมพลังใหม่เนี่ยค่ะเพื่อมารายล้อม2ซูเปอร์สตาร์อย่าง lebron james และก็ anthony davis นะคะและก็เชื่อว่าค่ะถ้ามีผู้เล่นคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยนะคะผู้นำทีมอย่าง lebron james เนี่ยค่ะสามารถทำให้เคมีในทีมเนี่ยค่ะแล้วก็ผู้เล่นคนใหม่เนี่ยค่ะเข้ากันได้อย่างกลมกล่อมอย่างที่พวกเราเห็นมาแล้วนะคะงานหลักของพวกเขาในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะคือการป้องกันแชมป์พร้อมกับคว้าแชมป์สมัยที่2ติดต่อกันค่ะตูนมั่นใจค่ะว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องทำได้แม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะต้องมารอติดตามชมกันค่ะในฤดูกาลที่จะถึงนี้ของพวกเขาค่ะว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นแค่ไหนนะคะเป็นไงบ้างคะแฟนๆของ LA Lakers มาถึงตรงนี้แล้วค่ะคิดอย่างไรบ้างคะสำหรับฤดูกาลหน้าของ LA Lakers ค่ะคอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยนะคะท้ายสุดนี้อย่าลืมกดไลค์
ช่วยกด sub ด้วยนะครับ
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ เอ pelinka กับตูน jenie เหนื่อยมากเลยค่ะทริปนี้ขอ sub ขอไลค์ด้วยนะจ๊ะนึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะพวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ